สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุจาภางานริบบิ้นนะคะ ก็มาพบกับจาเช่นเดิมนะคะ กับวิธีพับเหรียญโปรยทานค่ะ แบบสวยทำง่ายนะคะ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีไม้บรรทัดค่ะ แหนบกรรไกร มุกครึ่งซีกนะคะ ตังเหรียญ ริบบิ้นนะคะ วันนี้เราใช้จำนวน4เส้นค่ะ ความยาวทั้งหมดที่35เซนติเมตรนะคะ เบอร์2ปลายของริบบิ้นนะคะ ทั้งสองด้านตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้ค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะ เพื่อง่ายต่อการสอดค่ะ ด้านใดด้านหนึ่งของริบบิ้นนะคะ เราพับลงมาค่ะ จับบีบให้เป็นรอยพับนะคะ ตรงนี้ค่ะ นำเส้นที่1ขึ้นมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่2ของเส้นที่1ไว้ค่ะ เส้นที่3จับตรงรอยพับนะคะ ของเส้นที่2ไว้นะ เส้นที่4ค่ะ จับตรงรอยพับนำมาสอดเข้าที่ช่องที่1ในช่องของเส้นที่4ตรงนี้นะคะ รวบปลายหางของเส้นที่3ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นำเหรียญมาวางเลย ล็อกเหรียญนะคะ โดยการพับเส้นสั้นค่ะ ด้านบนลงมา ด้านขวาไปซ้าย ด้านล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ สอดมาเลยค่ะ ด้านขวาบนนะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาค่ะ สอดเก็บนะคะ ด้านบนสอดมาด้านล่าง ด้านขวาสอดมาซ้าย ด้านล่างสอดไปด้านบนค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ สอดมาด้านขวา ขวาบนนะคะ พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำกลีบนี้ค่ะ กลีบตรงนี้นะคะ พับไปด้านหลังนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วพับกลับมาด้านหน้าค่ะ มองตามภาพนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นค่ะ เราจะมาสอดในช่องนี้นะคะ เห็นไหมคะ สอดในช่องใต้ฐานค่ะ ด้านข้างของฐานตรงนี้นะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงกลางนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ พับไปด้านหลังค่ะ แล้วก็พับเข้ามาด้านหน้านะคะ เอาใหม่นะคะ ม้วนกลับไปด้านหลัง พับมาด้านหน้า เสร็จแล้วเราก็พับกลับมาด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ใน พับกลับมาด้านหน้านะคะ ไม่ใช่ด้านหลังนะ แล้วนำชายริบบิ้นค่ะ เข้ามาสอดตรงนี้นะคะ ด้านข้างของฐานตรงนี้นะ ชายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ตรงกลางนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ พับไปด้านหลัง แล้วพับมาด้านหน้า แล้วก็พับมาด้านหน้าอีกหนึ่งรอบนะ เสร็จแล้วนำชายริบบิ้นค่ะ เข้ามาสอดตรงข้างฐานตรงนี้นะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงกลางตรงนี้ เส้นต่อไปค่ะ ทำเหมือนกับเส้นแรกเส้นที่สองเลยนะคะ เส้นต่อไปค่ะ พับไปด้านหลังค่ะ และพับมาด้านหน้าค่ะ เสร็จแล้วก็พับมาด้านหน้านะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนำชายริบบิ้นค่ะ ชายริบบิ้นเข้ามาสอดด้านข้างของฐานตรงนี้นะ เขาก็จะมาโผล่ตรงกลางตรงนี้ค่ะ ทำครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ เราก็มาจัดกลีบให้เขาเสมอกันค่ะ ต่อไปเริ่มทำที่เส้นนี้นะคะ ดึงทะแยงไปด้านบนอย่างนี้ค่ะ แล้วโค้งปลายริบบิ้นนะคะ กลับเข้ามาสอดที่ใต้ฐานตรงนี้นะ ใต้เส้นที่มือจากดอยู่เนี่ยค่ะ ต่อไปแล้วก็มาสอด เขาก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ ใต้ฐานนี้นะ เราก็จะค่อยๆดึงค่ะ ให้เป็นกลีบนี้นะคะ กลีบเนี่ยค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นที่2ดึงทะแยงไปด้านบนค่ะนำเข้ามาสอด ใต้เส้นนี้นะคะ ดันกลีบนี้ขึ้นมาแล้วปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เส้นที่3ค่ะ ดึงทะแยงขึ้นไปเดี๋ยวก็โค้งปลายริบบิ้นเข้ามาสอดที่ใต้ฐาน ชายริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะโดยการ นิ้วโป้งซ้ายเรานะคะดันกลีบนี้ขึ้นไปนะ เส้นสุดท้ายแล้วนะ โค้งปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดเข้าที่ใต้ฐาน ชายริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้นะ หลังจากนี้เราก็พับกลับมาด้าน พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดเกล็ดชายริบบิ้นค่ะ สอดด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ ด้านข้างขวามือ สอดไปซ้าย ด้านล่างสอดไปด้านบนค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ สอดมาขวาค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาตัดเศษริบบิ้นที่เหลือนะคะ ถ้าความยาวมันยาวไปนะคะ ที่จาเผื่อไว้นี่เพราะว่า ง่ายต่อการสอนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำเป็นแล้ว สามารถลดความยาวลงได้นะคะ 4-5 เซนติเมตรเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาติด มุกครึ่งเสี้ยวนี้นะคะ ติดตรงกลางนี่ค่ะ เราก็จะใช้นะคะ นี่นะคะปืนกาวนะคะ สามารถซื้อได้ในร้านที่ขายของโชห่วยที่ว่าราคา 20 บาทค่ะ ก็มีขายนะคะ จาจำไม่ได้นะคะว่า ราคาเท่าไหร่ที่จาซื้อมานะคะ หรืออีกที่หนึ่งที่จะมีขายก็มีที่โลตัสนะคะ เขาเรียกว่าปืนกาวค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหยอดกาวตรงนี้นะคะ ตรงกลางนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมุกมาติดเลยค่ะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คอยให้เขาแห้งก่อนนะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ จาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำผลงานครั้งต่อไปนะคะ ถ้าเห็นว่าผลงานของจา มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะทำ เป็นอาชีพได้เลยนะคะ สามารถทำเป็นสต็อกได้ค่ะ เพราะอันนี้คือของที่ไม่เน่าเสียอะไรเลย ใช้ได้สำหรับทุกงานนะคะ งานบุญงานบวชงานอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นประเพณีไทยของเรานะคะ สนใจที่จะชมลวดลายต่างๆนะคะ เข้ามาชมได้ใน รุจาภาลุศรค่ะ ช่อง Facebook ของจานะคะ เดี๋ยวจาจะ ทิ้งเบอร์โทรทิ้งอะไรเข้าไปใน ใต้ ไปวางไว้ที่ใต้ภาพนะคะ คลิปนี้นะคะจาก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ